โย่สวัสดีเพื่อนชาว Summoners War ครับพบกับผมอีกครั้งใน StormyKnight มา โอ้กิวอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นกิวชาวจีนครับอ่า โอเคทีมน่าสนใจจังครับผมขอทีมดูทีมสิ ในบวกหนึ่งเราจะมีอะไรให้แบบ ทีมล่างตียากอะ ทีมล่างตีง่ายมากเลยครับ ทีมบนค่อนข้างยากนะครับทีมบนค่อนข้างยาก เราต้องการความอินดี้ไหมเราตีติงลี่ดีกว่าครับ โอเค พี่ติงลี่นะครับอ่าติงลี่ติงลี่ติงลี่ เราจะฆ่าพี่ติงลี่ยังไงดี อ่า เขาจะวิวไหมวะ ต่อให้เขาวิวหมดผมก็น่าจะเก็บทัน ไหม ผมเก็บมังกรก่อน นะครับอย่างมากเราก็เสียสลัดใช่ไหม อืมจริงๆทีมล่างผมก็อยากใช้ทีมหวานะครับแต่ว่าไม่ไม่ปลอดภัยเลยนะครับ อ่าจริงๆใช้ ใช้แบบนี้ก็ ก็โอเคครับก็คือเอา อดีตไปรีคูลดาวเอาค้อนทุบอีฟีดน้ำแล้วก็ ทนทน เอา ค้อนไปทุบ พัดลมเนาะโอเค พูดเหมือนง่ายนะ แต่ไม่น่ายากนะไม่ใช่ เรื่องยากโอเคกะแล้วแม่งสามวิวนะ อ่า ผมจะชิบหายไหมเนี่ย ตายไหมวะ โอ้โห <laughs> น่าจะตายครับน่าจะตายมันพลาดนะโอ้ไม่คิดว่า ไม่คิดว่ามันจะสามวิว <laughs> เออ ก็ยังไม่แน่นะครับ ผมฆ่ามังกรก่อน โอเค อ่า อ่าฮะ โชคดีที่มังกรมันไม่ใช้ อะไรมากไม่เป็น extra turn ผมเคยเจอ extra turn นะเงิบเลยครับ <laughs> โอเค ผ่านไป ไม่บัฟดาบ ช้างถามกูผิดอะไร โอ้โหจุ๊บเอาจุ๊บโอ้โหสามที อะไรก็ช้างนะครับ ช้างแบบกูผิดอะไรครับ ตึ้มเข้าไป โอเค safe zone นะ เดี๋ยวเราฆ่าเจ้าพัดลมนะ โพวกไว้ โพวกแม่งไว้ครับ เชี่ยแม่ง <laughs> เลสเท่าไหร่วะเนี่ย นี่เนี่ย slow เลยครับ เอ่อ รี cooldown มันก่อนครับ ไอ้โอ้โห มันเคาน์เตอร์ด้วย ไม่ stun ด้วยครับ อ้าว stun กูแทนนะครับ เงื้อเบยครับ ช้างกูผิดอะไร <laughs> ทำกูทำไม <laughs> นี่ครับชนไป ทุบเข้าไปครับ อ่าฮะ โคตรอึดเลยครับ โอเค สตันแล้วนะ อ่า ทุบมันจะตายไหมเนี่ย อ๋อ แต่มันไม่ได้รีด เอช พี นะ น่าจะไม่เหลือนะ โป่ง โอเค ลิชมืดเป็นตัวที่ผมอยากได้นะ เปิดได้ลิชแสงแทน ผมอยากได้ลิชทุกตัวครับ ทุกท่าตอนนี้นะครับ มาเถอะ ขอบคุณนะ ช่วงนี้เปิดได้แต่อะไรไพ่ ผมได้ไพ่กับไพ่ลมกับซักลมมาสี่ห้าตัวละ <laughs> เวลาได้อะไรจะได้มาซ้ำๆนะ เกาหัวเลย งงนะ ไม่รู้โกรธอะไรผมหรือเปล่าคำทูอัสเนี่ย <laughs> นะครับ อ่า ชึกชึกชึก โอเค ไปบวกสองดีกว่า เราจะตีแมวดีไหม ดูหน้าแมวกันครับ อ๋อ โอ้ อืม อ่า อืม ทีมล่างน่าสนใจนะ อยากจะรู้เขาบุกยังไงนะ อืม ทีมบนแสบนะครับ ไอ้บีสน้ำใน guildwar แม่งโคตรสู้ยากเลย ผมขอดูก่อน อีกแหละนะครับ บ้านนี้บีส เอ่อ กิลนี้บีสน้ำเยอะจุง บ้านนี้ไม่เท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวขอดูบีบวกสามก่อนนะ ไอ้กิวง่ายๆอย่างเงี้ย ผมชอบนะ ชอบไปลื่นนะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ อ่า โอเค บวกสามยากอยู่เหมือนกันนะ อืม บวกสามเราเข้าหลังไหนดี หมวยมืดนะครับ อืม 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 ไป mirror match ข้างล่างนะครับ อืม ทีมบนนี่มีทีมไหนผมไปรับมือได้มั้งไหม โคตรอยากเล่นโฮลุสคอนแฟงแต่ว่ากลัวไปเงิบเต๋าแสงครับ <laughs> เดี๋ยวไปเงิบเต๋าแสงมันจะขำกิ้งเลยครับ เอาแบบเซฟหน่อยก็ทีมนี้ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ มาแล้วครับ กิ้งกงเก้งกงเก้งครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเต่าแสงจะตายหรือไม่นะ ปรุงค่อย ปรุงค่อย เอาแม่ง ทำไมกระจายอย่างนั้นล่ะลูก อ้าว ดีนะมันไม่หิวนะ ชีเปะแหละ โอ้โห ตายไหมครับ ขอตายเลยครับ บีสนะครับ เลือดแค่นี้ครับ มึงไม่หิวควรตายครับ โสมน้ำหน้าครับ <laughs> ไม่หิวเองนะ โอเคครับ มิลเลอร์แมชครับ ยิงเบาๆครับ แบบไม่เกาะแตก แตกครับ โอ้โห เลือดเยอะครับ เลือด สามหมื่น นิดๆได้ โอเค บับดาบแล้วนะครับ โอเค ผมงัดดาบออกไปแล้วนะครับ ก็ยังติดปีกอยู่นะ ไม่ใช่ง่ายๆอย่างนี้ ไม่ต้องเกาะแตกแล้วครับ อย่างนี้ใจเย็นๆกัน เดี๋ยวมันต้องมันต้อง ชิหายเออโอ้โหดีนะมันยิงโอ้โห ใจเย็น ค่อยๆคุย ค่อยๆพูด ค่อยๆจาโธ่ โอ้โอ ไม่หู เอ้ย ผมทำอะไรวะ ทำไมผมไม่ทำอย่างนั้นล่ะ อย่าเบิ้ลนะลูก อย่าเบิ้ล โอเคครับ โอเค ขอ extra turn ได้ไหม ไม่ให้นะ ขอไวโอเลนบ้างได้ไหมนะครับ จะตายห่าแล้วครับ โธ่ แล้วก็หิวครับ เดี๋ยวมันจะหิว เราเราได้หิวก่อน คิอืม แม่ มันเนเมนะครับ ก็เลยยุ่งยากนิดนึง ขอเบิ้ลนะครับ ต้องเบิ้ล มันก็ดึงเลือดเต็ม โอ้ไม่เบิ้ลนะครับ ขอเบิ้ลได้ไหม โอเค มิดใหม่ครับ ไป บวกสองดูเมื่อกี้ตึงๆนะ ผมดูบวกสามง่ายกว่า อ่า ผมคิดว่าเป็นทีมคอนน่าจะง่ายนะ อีฟีดน้ำมันยิงตอนไม่กว่าแตะไม่น่าจะมีใครตายนะครับ แต่มันจะเสียเวลาตรงงัดวิว ไม่เอา ขี้เกียจ มันง่ายไปไหม มันง่าย <laughs> เหมือนจะง่ายนะ เหมือนจะมันมันไม่ง่าย อ่า บ้านบ้านล่างเอาทีมนี้แหละ บ้านบน อืม บ้านบนนี่เสี่ยวอีอีฟิตไออีนุเนี่ยแหละครับ มันลบปุ๊บ <laughs> พาบันไลตลอดนะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา อ่า ผมขอคิดก่อนนะ แต่ใจผมยังอยากได้ตัวที่บัฟปีกนะครับ หรือว่าไม่ก็อาจจะต้องแบกอีฟิตมืดไปครับ อีฟีดมืดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ต้องมีทำเกาะแตกสักตัวหนึ่ง และฮิวได้ก็เป็นจะเป็นอินุไหม มัน แหม่งแหม่งไงไม่รู้นะ อ่าจึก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  อยากเอากูแรมแสงไปอะ แพนด้าฮิวไม่ทันนะครับ แล้วก็อินุ ตบแรงด้วย มันจะทำให้เราโดนหนักนะครับ อืม ลองดูครับ ลองดูผมไม่เคยเล่นทีมแบบแบบอินดี้อินดี้นะ ก็แบบสวิตให้เพื่อนๆกันนะ รู้นะว่าไม่ค่อยโอ <laughs> ทีมไม่ค่อยโอนะ รูนก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ครับ ทีมบนเนี่ย งานมาครับ อืบอาบ อืบอาบครับ ต้องเป็นคนฮิวก่อนด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องฆ่า ผม ผมว่าผมฆ่าไอ้ อีฟีดมือนี่แหละครับ หูสาย สาย damage นะครับ ไม่โอเลย <laughs> ทีมนี้ไม่โอเลยครับ ผมน่าจะเอาแค่ เจ้า เอ็กต้าได้ไหม ไม่เอ็กด้วยครับ เออ กำลังจะตายครับ โอ้โห ได้ได้ฮิวครับ ความรู้สึกแบบอินุฮิวแล้วรอดตายนี่แบบนานๆมีทีนะครับ สตัน เออ อ่า ฆ่ามันนี่แหละครับ นี่ <laughs> โอเค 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 ทีมมันตลกดีครับ ใช้จริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอย่างนี้ ปางเขาให้ครับ ปางเขาให้ เอ้ย ชนะเว้ย <laughs> เออ เท่เท่เท่ชนะแบบแนวแนว เอ้ย โห แม่งเอ็กต้า กัด กัดไปเถอะครับ กัด กัดไปเลยครับ เต็มที่ <laughs> แสบดีนะครับ อีหนู เอ้ย โกเลมแสง ยิงแรงนะ ไม่ใช่ไม่แรงนะครับ แรงอยู่ โอเค ผม โอ้ งั้นไม่ออกนะ เอ้ย ได้อีกที ไม่ออก โอ้โห เหนียว โป้ง ไม่หมดนะ โอเค รอท่าสามไปได้แล้ว แรงไหม แรงไหม โอเค แรงอยู่ครับ โอ้ มาแล้วครับ เอ้ย พอ <laughs> วันนี้กี่ทีแล้วเนี่ย มิดดามเนี่ย ขอฆ่าก่อนครับ มันตายแล้วนะครับ เออ แต่ว่าผมก็ไม่น่ารอดนะครับ เออ ทันไหมวะ โห โคตรโกงครับ แต่ว่ามัน มันจะมายิงผมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ ฮะ เห็นไหม อย่างนี้น่าจะดรอนะ ทำยังไงให้ชนะกันวะ <laughs> โอเคครับ อืม สุดวิสัยจริงๆ เกาหัวเลย <laughs> เอ่อ ชนะได้ต้องเอ็กต้ารัวๆ ใส่พิษเข้าไปครับ แล้วเดี๋ยวมันตายเอง ก็มีสิทธิ์ลุ้นครับ ลุ้นเอ็กต้า ทีมเราได้เปรียบกว่านิดนึง ต้องเรามีบัฟปีกนะครับ แต่ดูทรงแล้วก็ไม่ง่ายครับ เอาดอก็ได้วะ <laughs> อื้อหือ ไม่ธรรมดาครับ <laughs> สตันรัวๆ โอ้ สตันอีกแล้วครับ โอ้โห เก่งไปไหน นี่ไม่คิดจะใช้ท่าสามแล้วครับ คุณอาร์คไฟ เออ เสียเวลานะ <laughs> ผมถึงบอกไงว่าไอ้บีสน้ำนี่มันแสบครับใน guildwar arena ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า guildwar มันเก่งครับ เคยได้เล่นแล้วครับ ได้เล่นไปลองใช้บุกมาก็ใช้ได้ครับ โอ้ไปกับวาน้ำพัดลมอะไรเงี้ยครับ อีฟิตน้ำพัดลมโอ้แสบ <laughs> เอาลงอย่างยากครับ กลุ่มดอวันนี้มาช้าช้า <laughs> อืม แก่เขารอแล้ว อืม มาสักทีครับ โอเค ก็เป็นชนะนะครับ โอเค สามธงนะครับ ก็จบกันไป โอ้ กันบ้านได้ดีเฉยเลยนะครับ คืออะไรกันอะ เขามาทำอะไรบ้านผมกันเนี่ย โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ